ก็คิดกันหลายตลบจนออกมาเป็นเพนกวินอีทชาบูเพราะว่า
อืม
วันแรกที่เราเปิดร้านเราก็มีละประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ไลค์เลย
คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็น Young Generation นี่ส่วนใหญ่ก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และธุรกิจที่สามารถที่จะสร้างได้ง่ายที่สุดก็หนีไม่พ้นนะครับ ร้านกาแฟหรือไม่ก็ร้านอาหาร ซึ่งคุณรู้หรือเปล่านะครับว่าตลาดร้านอาหารในเมืองไทยเนี่ยมีมูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่แสนล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเราจะแยกประเภทเนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นมีมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของโมเดลการทำธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า เพนกวิ้น อีท ชาบู นะครับ เขาจะมีแนวคิดยังไงตั้งแต่แนวคิดในการสร้างแบรนด์ มาจนถึงแนวคิดในการทำธุรกิจร้านนะครับ มาติดตามกันใน Burin Journey ครับ
ก็เกิดมาประมาณ สี่ ปีที่แล้วครับที่บ้านพอดีมีปัญหาเรื่องธุรกิจเราก็เลยต้องออกมาหาอะไรทำเพิ่มครับ
ครับ
ก็เลยมาเป็นร้านอาหารชาบู เราก็ทดลองทำโดยที่เราทำร้านอาหารไม่เป็นเลย คือเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอาหารที่หนึ่งคือมันเป็นกระแส
ครับ
แล้วเราไปดูตัวเลขย้อนหลังของตลาดชาบูอ่ะมันยังมีโอกาสเติบโตได้อยู่
อื
อีกสักพักหนึ่งเลยเลยรู้สึกว่าตอนนั้นมันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วเราเห็นช่องว่างทางธุรกิจบางอย่างทางการตลาด
ม
เราก็เลยว่าน่าจะพอไปได้อยู่
อืมแล้วทำไมต้องเป็นเพนกวินด้วยอะครับ มากินชาบูเนี่ยฮะ
คือตอนตอนนั้นเราเราคิดคิดแค่ว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่เวลาเราไปกินทั้งหลายเนี่ยมันมันจะเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบ เราอยากไปบอกกับเพื่อนว่าอาทิตย์ที่แล้วเราไปกินร้านเนี้ยอร่อยมากๆเฮ้ยแต่เราจำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรฮิฮิอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อืมอืมอืมจำจำลำบาก
เพราะเพราะว่า ภาษาญี่ปุ่นมันไม่ใช่ภาษาที่เข้าปากคนไทยขนาดนั้น
ครับ
พอเขาพูดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้โอกาสที่เพื่อนจะมากินไม่มีเลยเพราะเขาไม่รู้จะไป
อืม
search อะไร เราก็เลยบอกว่าเราอยากตั้งชื่อที่ฟังครั้งแรกแล้วมันก็จำได้เลยเห็นโลโก้ครั้งแรกก็ต้องจำได้เลย
อืม ครับ อืม
ก็คิดกันหลายตลบจนออกมาเป็น เพนกวิน อีท ชาบู ซึ่งถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของ
อืม
branding เพราะว่า
อืม
วันแรกที่เราเปิดร้านเราก็มีละประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ไลค์ทางที่เรายังทำร้านไม่เสร็จเลยนะครับ
ว้าว
คือพอมันเป็นเพนกวินมันเป็นสัตว์ที่น่ารักดูสนุกสนานดู
ฮะ
ตลก ฉะนั้น character แบรนด์เราก็เลยต้องทำแบบนั้นไปด้วยจะเห็นว่าบรรยากาศร้านของเราก็จะไม่เหมือนกับร้านชาบูทั่วไปเลย
ครับ อืม
เราไม่ได้เสนอความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆ เพราะว่า
อืม
หนึ่งคือเราไม่ได้มาจากญี่ปุ่น
อืม
อย่างที่สองคือความเป็นญี่ปุ่นทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ครับ
จนมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใหม่ แต่มันกลายเป็นเหมือนท่ามาตรฐานที่ทุกคนทำเราเลยต้องเล่าไปในเชิงที่เรา
อืม
สนุกเราเฮฮาเราอะไรพวกนี้ครับธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่สร้างความแตกต่างได้ค่อนข้างยากเพราะว่าคุณก็มีแค่ผักมีหมูเนื้อ
ครับ ครับ อืม ใช่ เป็นเหมือนแค่ raw material แค่นั้นเองเออ
ลูกชิ้นทุกอย่างคุณสั่งจากซัพพลายเออร์มาหมดคือเราต้องการสร้างความแตกต่างจากส่วนที่เป็นของพรีเมียม
ครับ
มันจะดึงดูดลูกค้าเวลาเขามองเห็นได้มากขึ้นเราก็เลยเริ่มมีซูชิมีเนื้อวากิวนำเข้ามีอะไรพวกนี้เข้ามา
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นราคาที่ลูกค้ามากินเราเยอะที่สุดพอเรามีสามราคาให้เลือกเนี่ยพนักงานออฟฟิศช่วงกลางวันเขามาทานหรือช่วงกลางเดือนที่เขามีเงินน้อยหน่อยเขาก็มากินสามร้อยกว่าบาทได้
อืม
ช่วงปลายเดือนที่เงินเดือนออกเขาก็สามารถมากินแพงได้เราเชื่อว่าเงินเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยแต่ในช่วงแต่ละวันของเดือนมีเงินไม่เท่ากัน
ครับ อืม
ทำไมเราไม่มี choice ให้เขาได้เลือกมากขึ้น เราไม่ได้ทำโปรโมชั่นลดราคาแต่เราทำโปรโมชั่นลูกค้าจ่ายเงินเท่าเดิมแต่เขาได้ของมากขึ้นและดีขึ้น
ครับ
เราต้องการพิสูจน์ในตลาดให้เห็นเหมือนเป็นตัวอย่างให้ผู้ประกอบการเห็นว่าแค่คุณทำ branding ให้ดีอ่ะ
อืม
คุณไม่ต้องอยู่ได้ด้วยโปรโมชั่นเพราะเมื่อไหร่ที่ลูกค้าเข้ามาด้วยโปรโมชั่นเมื่อไหร่คุณไม่มีโปรโมชั่นลูกค้าก็จะเปลี่ยนไปกินร้านอื่น
ครับ
ลูกค้าต้องการแค่ของที่คุ้มค่ากับราคาที่เขาเสียไปเท่านั้นคือต่อให้เราจะทำการตลาดดีแค่ไหนลูกค้าจะเข้ามาหาเราเยอะแค่ไหนแต่ว่าถ้าบริการหรือรสชาติมันไม่ดีเนี่ยลูกค้าก็จะไม่กลับมาอีก
ใช
ฉะนั้นสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดมากกว่าการตลาดคือคือบริการแล้วก็
่
product ของเรา
อืม
เราต้องการทำให้ร้านอาหารของเราเป็นร้านที่มีชีวิตเขาเข้ามาเรารู้สึกว่ามากินร้านอาหารของเพื่อนจริงๆฉะนั้นเราจะเราจะสอนเด็กให้มี
อืม ครับ
service mind เราจะสอนเด็กให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไปพูดคุยกับลูกค้าอาหารอาจจะมีออกช้าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอเรา
อืม
service ดีทุกอย่างจากหนักกลายเป็นเบาทันที
อืม
แล้วก็คุณภาพของเราเราค่อนข้างมั่นใจแหละอะไรที่ไม่อร่อยเราไม่เอาเข้ามาของของเราอาจจะไม่ได้ดูหลากหลายเท่ากับแบรนด์อื่นแต่ของทุกอย่างที่คุณสั่งไปเรามั่นใจว่าคุณทานได้อร่อยแน่นอน
ครับ
เราวางระบบใหม่ทุกอย่างทำมาตรฐานการทำงาน เอส โอ พี Standard Operating Procedure ใหม่หมดเราเอาวิธีที่
อืม
chain เขาใช้มาใช้กับเราเลยแล้วปรากฏว่ามันมัน work เราปรับเด็กให้เข้ากับระบบแทน
อืม
แล้วเราก็ train เขาสิ่งที่สิ่งสำคัญที่สุดคือการ training คุณมีระบบที่ดียังไงถ้าคุณไม่ train เด็กเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีทางธุรกิจร้านอาหารถือเป็นอีกหนึ่งหนึ่งธุรกิจที่ entry barrier ค่อนข้างต่ำมันหมายถึงว่าใครมีตังก็เข้ามาทำได้ยิ่งยิ่งธุรกิจชาบูแต่เขากลับลืมไปว่าธุรกิจที่
อืม อืม
entry entry barrier ต่ำแบบเนี้ยโอกาสออกจากธุรกิจก็ง่ายมากเช่นกัน
อืม ครับ
เพราะทุกคนเข้ามาทำหมดแล้วทุกคนมีแต่ตังแต่ไม่ได้มีความรู้
อืม
อย่างเราเป็นคนเงินน้อย
อืม
สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องคิดให้เยอะและเราก็ต้องทำให้เยอะ
อืม อืม
สิ่งที่เราทำต่อมาคือเรามีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้โครงการก่อนที่เราจะลงทุนทุกสาขาดูทั้งเรื่องตลาด
อืม
ดูทั้งเรื่องทำเล
อืม
ดูทั้งเรื่องการเงิน
อืม
ฉะนั้นหมายถึงว่าต่อให้เราจะเจ๊งเราจะเจ๊งในกระดาษก่อนแล้วเราจะไม่เจ๊งในชีวิตจริง
อืม อืม
เพราะชีวิตจริงเวลาคุณเจ๊งไปแล้วเนี่ยธุรกิจร้านอาหารมันคืออสังหาริมทรัพย์คุณเคลื่อนย้ายทรัพย์สินปุ๊บเงินที่คุณลงทุนกี่ล้านบาทคือหายไปเลย
อืม
ฉะนั้นแต่ละสาขาที่เราเลือกเราต้องมีการคิดฟีสอย่างดีละเอียด
ครับ
จนเรามั่นใจว่าที่เนี่ย worst case scenario ต่อให้มันขายไม่ดีมากเราจะอยู่ได้มันเลยทำให้เราก็เราก็อยู่ได้ทุกสาขาสิ่งที่เราทำคือเราค่อยๆสร้างเสาเข็มสร้างฐานรากสร้างโครงสร้างให้มันแข็งแรงไปเรื่อยๆ
อืม
เรายอมเรายอมโตช้าแต่เราโตมั่นคงดีกว่า
ครับ อืม ก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าโมเดลของการทำธุรกิจเนี่ยของ เพนกวิน อีท ชาบู เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของคุณภาพของสินค้ารวมไปถึงคุณภาพของการบริการเนี่ยก็ต้องมาเป็นที่หนึ่ง รวมไปถึงการสร้างแบรนด์ที่มีความแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะสร้างการจดจำให้กับคนทั่วไปได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะถึงความสำเร็จทั้งหมดแล้วนะครับ การทำการบ้านก่อนที่จะลงมือทำอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ก่อนที่เราจะลงไปเตะเราต้องซ้อมให้ดีก่อนมันไม่ใช่ว่าคุณสวมเสื้อสวมชุดสวมสตั๊ดแล้วคุณลงไปเตะเลยคุณแพ้แน่นอนครับ
อืม อืม
เพราะคุณไม่ได้เป็นตัวเลือกเดียวในตลาดทั้งถนนเส้นนี้ มีคู่แข่งที่พร้อมมาแข่งกับคุณห้าสิบล้านอาหาร คุณจะเป็นหนึ่งในห้าสิบล้านที่เป็นตัวเลือกยังไงถ้าคุณไม่ทำการบ้านลูกค้าให้ดีก่อน